เขยคนโปรดเขาไปจุ๊บนะคะ mouth to mouth กันในเวลานั้นเลยแม่ไม่ทันค่ะ คือตั้งกล้องยังตั้งช้าเลยค่ะ ลูกๆค่ะ คือมรดกอยู่ที่นี่นะคะ พี่แตงกวาพูดใช่ค่ะ คือแม่ยังตั้งกล้องไม่ทันเลย คุณแม่ก็เลยบอกว่าอุ้ยอีกรอบหนึ่งสิอีกรอบหนึ่งแม่ถ่ายไม่ทันแม่ถ่ายไม่ทันเมื่อวานเนี่ยแม่ก็ตลกเนาะอยู่ๆก็ไปเล่นตลกให้ดูให้ทุกคนดู ก็แม่ถ่ายไม่ทันจริงๆอะหันมาอีกทีไม่ทันและอะไรประมาณนี้นะคะต้าบอกทักทายค่ะคุณต้าทักทายค่ะ ทักทายทุกคนแหละ ต้องบอกว่าคุณแม่ทักทายทุกคนนะคะ คือเราไม่ได้เจอกันเลยคุณแม่ไม่ได้เจอกับทุกคนตั้งแต่อะไรนะคะ last EP เนาะแล้วก็ไปเจอแบบไม่ได้เจอไม่ได้แต่บางคนที่เจอเราก็ดีใจ คุณแม่ต้องบอกเลยว่าคุณแม่ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ เราก็ได้เจอกันได้เห็นหน้ากัน และอย่างที่บอกเลยคุณแม่ถึงได้บอกว่าขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริง ๆ นะ ในฐานะคนที่เป็นแม่เนาะเราต้องขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูทีเคเหนือนะคะ แล้วถึงได้บอกว่าอยากจะให้ช่วยกัน support แบบนี้ตลอดไปนะคะ เราก็อยู่ของเราแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติอย่างที่คุณแม่บอกว่า มีอะไรที่ไม่น่ารักไม่อะไรเนี่ยบอกกล่าวกันได้นะ คือเราถือว่าเรามาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ต้องบอกอย่างนี้นะเรามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ย มีอะไรที่ไม่ว่าจะเป็นทีเคเหนือหรือว่า Mom กับ Daddy เนี่ย ปฏิบัติอะไรที่ไม่น่ารักอะบอกได้เลย ว่าเออไม่น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราบอกกล่าวกันเพื่อจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะต้องบอกอย่างนี้ รอชมคนโปรดของควีนนะคะโอ้ว้าวซีซั่น2ใช่ไหมซีซั่น2ใช่ไหมน่ารักมากแม่ไม่รู้จริง ๆ แม่ไม่รู้เรื่องจริง ๆ ว่าเขาจะเริ่มเปิดเมื่อไหรอะไรประมาณไหน ตอนนี้แม่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เล่นหรือเปล่าด้วยซ้ำนะ <laughs> เนอะใช่ค่ะอ๋อใช่ค่ะคุณแม่ คุณแม่ไม่รู้แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะได้ยังได้กลับไปเป็นคุณหญิงคิรินเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออเราก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง หลายคนถามว่าเสื้อสวยใช่ เสื้อสวยมากๆเลยนะคะ ใส่ต้อนรับนะคะ วันวาเลนไทน์ในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นลายสก๊อตสีแดงแบบนี้นะคะ จากร้านแฟชั่นบายกบเหนือนะคะ เข้าไปดูได้เลยใน TikTok อะไรประมาณนี้ของคุณแม่ก็มีครบเลยนะคะ ไม่ใช่แค่มีเสื้ออย่างเดียวนะคะ ยังมีเยลลี่เจเล่องุ่นนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่กบสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาคุณแม่ก็ขอสวัสดีทุกคน แล้วก็ฮัลโหลนะคะ Hi แบบชาวเดอร์ inter fan ทุกคนด้วยเลยนะคะคือต้องบอกว่าทุกคนน่ารักมากๆอ่ะน่ารักจริง ๆ เลยน่ารักสุดๆ บางทีมันไม่มีคำพูดที่จะบรรยายถึง inter fan แล้วก็ชาวเดอร์และทุกคนที่ support แล้วก็รักทีเคเหนือแบบนี้นะคะ แม่ได้ชื่อด้อมหรือยังคะป๊าป๊าสุขภาพดีแล้วใช่ไหมป๊าป๊าสุขภาพดีแล้ว แต่ว่าก็เวลาไปไหนมาไหนก็จะต้องไม่ประมาท เราก็จะต้องเดินจับไม้จับมือกันไปอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะล้มอะไรเนี่ยค่ะร้านมีแต่ของดีๆ อร่อยน่ารักเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ คือชื่อมีสามชื่อ เดี๋ยวแม่ดูก่อน Good morning ชอบเวลาแม่ไปเก็บมะม่วงใช่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์นี้แม่ก็จะต้องลงไปเก็บเพราะว่าตื่นเต้นไหมคะที่จะมีซีซั่น2ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นที่สุดคือแม่ยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะ <laughs> แต่น้องเหนือเขาทำอะไรอย่างเงี้ย CEO เขาทำมาแม่เชื่อว่าเขาทำด้วยงานคุณภาพเพราะเขาเหนื่อยมากต้องบอกเลยนะว่า CEO เขาเหนื่อยมากเพราะว่าเขาทำเองทุกอย่างจริงๆนะคะต้องบอกว่าเขาทำเองทุกอย่างจริงๆแล้วเขาก็เหนื่อยมากเขาอยากจะให้ทุกคนมีความสุข CEO เหนือคนนี้อยากจะให้ชาวเดอร์ inter fan ทุกคนที่ support เนี่ยนะคะมีความสุขได้ชมผลงานแล้วก็ได้มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอกันนะคะ น้องเหนือเป็นผู้จัดแล้วเหรอคะก็น้องเหนือเขาเป็นผู้จัด อันนี้เลยค่ะเป็นน้องเหนือเขาเป็น CEO แสงเหนือเอนเตอร์เทนเมนต์เลยนะคะเขาเป็นผู้จัดนี่เลยค่ะคนโปรดของควีนค่ะคุณแม่เป็นผู้หญิงยุคใหม่โอ้อ่านไม่ทันเลยค่ะเก็บมะม่วงมาฝากมีฟ้าลั่นไม่มีฟ้าลั่นไม่มีค่ะบ้านที่บ้านกรุงเทพมีแปลงผักค่ะที่ตัดผักสลัดเนี่ยคืออยู่ที่กรุงเทพนะคะลูกเขยอยากจะไปเก็บไข่แล้วก็มะม่วงแล้วยินดีเลยแม่รออยู่ค่ะคุณลูกเขยค่ะคุณลูกเขยค่ะแม่รออยู่พร้อมเสมอนะคะยังไม่ได้ย้ายบ้านไปไหนค่ะรอคุณลูกเขยที่จะไปเก็บไข่ไก่ไปเก็บมะม่วงไปขี่ซาเล้งให้แม่นั่ง นะคะเดี๋ยวแม่ก็จะพาคุณลูกเขยไป on tour สุพรรณบุรี on tour สวนมะม่วงนะคะและที่สำคัญนะคะคุณแม่จะทำอาหารให้ทานค่ะ <laughs> ว่าไปเรื่อยนะคะคุณแม่ก็ ฮัลโหลฮัลโหล inter fan ฮัลโหลชาวเดอร์ด้วยนะคะนี่แหละค่ะก็แม่มีเวลาอุ้ยโอ้โหวันนี้เวลาถึง สามทุ่มครึ่งเนอะถึง สามทุ่มครึ่งเราก็คุยกันไปนะคะรอดูลูกเขยขี่ซาเล้งเลยค่ะใช่เนี่ยแม่ก็รอจะนั่งซาเล้งลูกเขยอยู่เนี่ยไม่รู้จะได้มาเมื่อไหร่เนอะต้องรอดูกันไปนะคะสวยเก่าสวยเก่าครับคุณแม่ว่าสวยเก่าหรือสวยเก่าต้องเอาฮัลโหลนะคะมีคือจริงๆมามทีเค คือไม่คือเอ็นดูจังแม่จังค่ะขอบคุณมากขอบคุณค่ะคือคุณแม่เป็นคน แบบไหนอ่ะคุณแม่เป็นคนน่ารักเอ้ยคุณแม่เป็นคนตลกและสุดท้ายคุณแม่เป็นคนสวยแล้วคุณแม่ก็เป็นคนใจดีด้วยต้องบอกอย่างนี้นะคะใจดีมากๆนะคะ ดีสุดๆเลยค่ะ โหเร็วมากพาไปเปิดตัวลูกเขยที่สุพรรณใช่ค่ะอยากพาไปเปิดตัวที่สุพรรณสงสัยสุพรรณจะดังระเบิดระเบ้อเลยค่ะคุณแม่ไปเปิดตัวนะคะเขยสุพรรณมาแล้วใช่ไหมคะ ฮัลโหลค่ะ ชอบดูให้ใส่ซิ่นเป็นชุดๆอ๋อขอบคุณมากค่ะคุณแม่ไปอยู่สุพรรณคุณแม่ก็ยังใส่เสื้อคอกระเช้าแล้วก็เป็นผ้าซิ่นนะคะอยู่กรุงเทพคุณแม่ก็ใส่นะคะว่าไม่ใช่ไม่ใส่นะคะคุณแม่ก็ยังใส่แหละแต่พอดีว่าบางทีเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะคะปรับเปลี่ยนคือเราก็จะมีหลายแบบวันนี้คุณแม่ไปงานมาคุณแม่มีงานคุณแม่ก็เอาแต่งตัวไปงานให้คืองานเขาเป็นแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้ TK เรียนค่ะเคยคนโปรดไปเรียนหนังสือนะคะ ห่วงลูกเขยคนโปรดเพราะว่าหล่อมากใช่ไหมคะใครบ้างจะไม่ห่วงล่ะ เราก็ต้องดูแล save CEO เราสิคะนะคะเราก็ต้องห่วงแทน CEO เราค่ะ อยากดูคนโปรดของควีนต่อค่ะคุณแม่ แม่ก็อยากเล่นนะคะ <laughs> ไม่ใช่อยากดูนะคุณแม่ก็อยากเล่นน่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทุกคนอยากรู้ว่าคุณหญิงคิรินในซีซั่น 2 เนี้ยจะเป็นยังไง ร้ายเหมือนเดิมไหม จะดีกับเบบไหม จะ welcome เบบไหมทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คุณแม่ถึงบอกคุณแม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า ในภาค2เนี่ยใน special ที่ใน coming soon เนี้ยคุณแม่จะต้องไปเวิร์กช็อปไหมนั่นนะสิ ลุ้นอยู่ค่ะ ลุ้นอยู่ว่าภาค2คุณแม่จะต้องไปเวิร์กช็อปหรือเปล่าเวิร์กช็อปยังไม่เพียงพอต้องถามว่าตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าด้วยค่ะ <laughs> แล้วทุกคนก็ลุ้นเหมือนกับคุณแม่ใช่ไหมคะว่าไม่รู้ว่าเพราะว่าหนังสือยังไม่เคยได้อ่านเลยค่ะยังไม่รู้เลยหนังสือออกมาจากภาพนี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับคุณหญิงคิรินนะคะใจดีใจชาวเดอร์ไม่อยากให้ อะไรนะคะคุณแม่ครับผมรักแม่ครับขอบคุณครับลูกขอบคุณทุกคนเลยครับลูกๆโอ้ยตายแล้วน่ารักเลย ภาค2ต้องเข้าค่ะ แม่ก็รออยู่นะลูกนะ <laughs> แม่ก็รออยู่แหละนะคะก็ต้องรอดูต้องได้เล่นแน่ๆเลยไม่รู้ต้องรอดู CEO เขาเป็นคนตัดสินใจค่ะ ชาวเดอร์อะไรไม่ทันแล้วค่ะ คุณแม่ต้องปลูกแตงกวาให้น้องเหนือตัดแล้วนะคะ แม่ปลูกอยู่ค่ะตอนนี้คุณแม่ปลูกแตงกวาอยู่ที่สุพรรณนะคะเขาก็กำลังขึ้นอยู่แหละเดี๋ยวต้องรอดูถ้าผลผลิตออกมาเมื่อไหร่ Love you mom love you too ค่ะคือถ้าขึ้นแตงกวาออกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยสนุกมากเลยค่ะแม่ love เลยค่ะโอ้ขอบคุณค่ะเดอร์ไม่อยากให้เป็นแม่ทีชาวเดอร์ไม่อยากเป็นแม่ทีเคแล้วคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ชาวเดอร์ไม่อ๋อ งงแล้วล่ะค่ะคือแต่เดี๋ยวนะคุณแม่อ่านแล้วคุณแม่ก็ต้องแปลไม่กันเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกแล้วไม่เข้าใจกันแล้วก็จะมึนๆงงๆกันไปพร้อมกันเลยนะคะไม่ต้องมึนอย่าเป็นเขยอ๋อไม่ต้องมึนไม่ต้องงงนะคะถ้าพูดผิดพูดถูกคือรักทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะฮัลโหลฮัลโหลนะคะ ชาวเดอร์อยากเป็นแฟนพี่กวาแล้วค่ะอ๋อ โอเค ถาม CEO เหนือด้วยนะคะ <laughs> ถาม CEO เหนือด้วยเรารัก TK เหนือทุกคนเหมือนกันหมดเลยแม่กบรัก TK รักสิคะไม่รักได้ยังไงล่ะรักค่ะรักมากๆเลยแหละ เนาะ รักมากๆเลยนะคะทั้งสองคนเข้ามาในจังหวะที่พอดีกันเขาก็เลยเป็น partner ที่น่ารักกันดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะคะแม่สวยมากเลยค่ะแม่ยอมรับค่ะว่าแม่เป็นคนสวย ไม่มีใครชมแม่ก็ต้องชมตัวเองเห็นไหมคะ Hello beautiful mom you too ค่ะ thank you มาทำการแต่รู้ตอนนี้รักคุณแม่มากเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แม่สวยมาก แม่สวยจริง ๆ เลยนะคะ แม่กบกับลูกเขยนี่แหละค่ะ แม่กำลังคือตอนแรกคุยกันว่าวันเนี้ยเมื่อวานนี้ได้เจอกันใช่ไหมคะ ทันตอนแม่ปรากฏเมื่อวานนี้ได้เจอกัน ก็ตอนที่ได้กอดกันตรงนั้นแหละก็ได้กอดกับลูกเขยคนโปรดก็เลยบอกว่าโอ้คิดถึงมาก เพราะว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเลยบอกคิดถึง แล้วก็ ชวนอยากจะชวนก็บอกเอ้ยไปทานข้าวกันอะไรเงี้ย บอกว่าวันเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปทานข้าวกัน แล้วก็แต่ว่าทั้งสองคนบอกว่าพรุ่งนี้มีงานนะคะ แล้วก็วันนี้ติดเรียนด้วยก็เลยมาไม่ได้ ไม่อย่างนั้นนะก็ได้ทานข้าวกันแล้วล่ะค่ะ แล้วตอนนี้คือทั้งสองคนเราก็ต้องให้พักผ่อนเพราะเห็นบอกว่าพรุ่งนี้มีงาน เดี๋ยวไม่สวยค่ะ ต้องรีบนอนแฟนพี่เหนือหล่อมากค่ะ ใช่ค่ะ เขยคนโปรดของแม่ก็หล่อมากอย่างที่บอกค่ะ คุณแม่ก็สวยมากใช่ค่ะ คุณแม่สวยน้องเหนือก็สวยเห็นไหมคะ ลูกไม้หล่นใต้ต้นค่ะ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆของแม่เลยนะคะ แต่งตอนไหนเหรอคะเมื่อวานได้ยินน้องเหนือพูดว่าแต่งเข้านะคะ คุณขา CEO ดุไหมคะ อุ้ย CEO ดุหรือเปล่าแม่ไม่รู้นะคะ แต่เมื่อวานนี้มีหนึ่งช็อตค่ะ ตอนที่เขยคนโปรดเนี่ยนะคะ วิ่งมากอดคุณแม่แล้วก็อยู่ตรงนั้น แล้วก็เขยคนโปรดว่ามรดกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้ยินเสียง CEO เหนือบอกว่ามานี่ โอ้ ไปทันทีเลยค่ะ <laughs> เมื่อวานมีคือเมื่อวานคุณเราบอกตายและอนาคตท่าทางจะกลัวเมียแล้วนะคะนั่นน่ะ น้องเหนือบอกมานี่ก็เลยไม่รู้ว่า CEO ไม่ได้ดุนะคะ CEO ไม่ได้ดุ CEO แค่พูดแค่ว่ามานี่ค่ะ โอ้โหนะคะ เขยคนโปรด กลับไปทันทีเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ได้ยินเหมือนกันค่ะ ใช่ไหมคะ ได้ยินเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ แล้วคุณแม่ยังบอกเลยว่า โอ้ตายแล้ว โอ้ my god อนาคตคือกลัวเมียค่ะ <laughs> ทีเคอยากได้รถแห่ แล้วน้องเหนือก็เลยบอกเดี๋ยวแต่งเข้าแต่งเข้าอะไรประมาณนี้นะ เห็นไหมว่าเขาน่ารักกันอะเนาะ เวลาสองโอ้ยขอบคุณค่ะ เวลาเขาสองคนอยู่ด้วยกันน่ารักมากๆน่ารักจริงๆเมื่อวานแล้วเขาเล่นกันน่ารักมากก็ตบมุกกันนี้บางทีแม่งงนะคะ แม่งง อะไรนะก็กำลังเมียมาคุมเมียมาคุมค่ะเมื่อวานนี้พี่กว่าเรียนจบแล้วก็แต่งเลยค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ จบแล้วก็แต่งเลย จบแล้วนี่แล้วก็แต่งก็จะได้ทำมาหากินกันไปสองคนมีความสุขเนาะ <laughs> มีคนขำแม่ไปด้วย ไม่หรอกแม่ก็มองว่าคือแม่เป็นแม่สมัยใหม่นะต้องบอกคุณแม่เป็นแม่สมัยใหม่อะไรที่ลูกเรามีความสุขแม่ก็โอเค เพราะว่ามันเป็นความสุขของลูกเราเนาะเลิศค่ะ ใช่ค่ะ แม่เลิศค่ะ คือมันเป็นความสุขของลูกเราแหละ เราก็อย่างที่คุณบอกว่า เวลาไปคุณแม่จะไปห่างๆดูแลอยู่ห่างๆไม่เข้าไปยุ่งแล้ววุ่นวายกับเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีไปงานแล้วก็บอกเลยคุณแม่เองก็เกรงใจนะเกรงใจเราไม่อยากแบบเกรงใจทั้งชาวเดอร์เกรงใจทั้ง inter fan อะไรอย่างเงี้ยคือแบบพยายามจะไปเงียบๆตัวเบาๆอยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทุกคนก็น่ารักอะทุกคนก็ให้เกียรติคุณแม่ด้วย ทุกคนต้องบอกว่า inter fan ชาวเดอร์ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ให้เกียรติคุณแม่ให้เกียรติป๊าป๊าด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณจริง ๆ ไม่เคยเห็นน้องเหนือดุแต่เมื่อวานดุมาก ใช่ไหมเสียงไม่ดุนะคะ มานี่ <laughs> สั้นๆง่ายๆ มานี่เป็นไงคะ <laughs> เคยคนโปรดวิ่งแนบกลับไปเลยค่ะ <laughs> น่ารักเมื่อวานคุณแม่ก็ขำเธอต้องบอกคุณแม่ก็ขำนะเฟซค่ะอ๋อเสื้อผ้าก็อยู่ในเฟซเลยค่ะก็คือเข้าไปเลยนะคะ ในเพจแฟชั่น by กบเหนือแฟชั่นภาษาไทย by ภาษาอังกฤษนะคะ กบเหนือเป็นภาษาไทยนะคะ CEO เขาเป็นคนตั้งค่ะเพจนี้นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ ประมาณนั้นอ๋อทักทายฮัลโหลสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะโอ้โหบางคนก็เพิ่งมานะ นี่คุณแม่มีเวลาอีก15นาทีนะคุณวันนี้คุณแม่มาเร็วไปเร็วทีเคอยากได้รถยนต์สปอร์ตเลยใช่ไหมคะอุ้ยนี่ไงชาวเดอร์ inter fan ให้ทีเคไปเลยค่ะ รถยนต์สปอร์ตเลยนะคะ ทีเคเขาจะได้มารับแม่ไปเที่ยวเออทีเคจะได้มารับคุณแม่ไปเที่ยวนะคะ ตลกมากแตงกวารีบหันกลับไปยังไวใช่เมื่อวานเนี้ย ตลกมาก คืออยากเห็นภาพเวอร์ชันนี้มากๆเลย ใครช่วยไปตัดต่อแล้วก็ทำมาให้ดูหน่อยว่าที่น้องเหนือบอกมานี่ ไปเลยค่ะ แล้วก็มีเสียงแบบโอ้โหอนาคตกลัวเมียค่ะ เมียมาคุมต่อไปก็เมียมาคุมกันเลยทีเดียวนะคะ พบคนกลัวเมียหนึ่งระบบแล้วค่ะ <laughs> น่ารักนะคะเออใช่เปรูฮัลโหล from เปรูนะครับหัวเราะแทนนะคุณแม่ก็ขำเมื่อวานคุณแม่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอช็อตแบบนี้นะคุณแม่ก็งงเพราะว่าเราอยู่ไกลกันคุณแม่อยู่ข้างหลังเวทีน้องเหนืออยู่หน้าเวทีใช่ไหมก็สงสัยเขินคนโปรดทีเคแล้วคุณแม่ from Spain ให้นะคะ คือเราก็จะอยู่กันตรงนี้นะคะ มันก็บอกว่าป๊าป๊าก็จะไปนั่งอยู่เก้าอี้ไกลๆนั่งรอรอดูนะคะชมรมคนกลัวเมียเออนั่นน่ะ พาเขาไปได้แล้วนะแม่ว่า <laughs> เนอะน่าจะพาเข้าไปได้แล้วเนาะเป็นยังไงบ้างทีเคขับรถไม่เป็นค่ะ ใช่ใช่ก็ปกติ CEO ก็จะไปรับเนาะใช่ไหมครับ CEO ไปรับแล้วก็ไปดูแลกันดีแล้วแหละแม่ว่าก็ดีเนาะคือน่ารัก แม่ว่าดีคือน่ารักและที่สำคัญคือทั้งสองคนเขาดูแลซึ่งกันและกันนะคะ มาก ๆ เลย support ดูแลซึ่งกันและกันในหลาย ๆ เรื่องอันนี้ขาดตรงนี้คนนี้ก็ support คนนี้ขาดตรงนี้ตรงนี้ก็ support เป็นการ support คุณแม่กินข้าวหรือยังว้าว โอ้ คอแห้งเลยเนี่ยมาแบบนี้คุณแม่ก็จะดื่มเลยนะคะ ใช่ค่ะอ้าว เขาดูแลกันขนาดนี้เขาก็ต้องช่วยกันทำมาหากินเรียนจบมาแต่งงานแล้วนะคะ แต่งงานเสร็จเมื่อเขาก็เป็นครอบครัวนะคะ พอเป็นครอบครัวปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวกันไปค่ะ ใช่ไหมคะคัด family ขอบคุณค่ะ นะคะ ก็ต้องบอกว่า from Italy นะคะฮัลโหลนะคะต้องบอกฮัลโหลคือจริงๆต้องบอกว่า ฮัลโหลชาวเดอร์ฮัลโหล inter fan นะคะ ทุกคนเลยน้องเหนือบอกว่าให้คุณแม่ทักแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้รับหมดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริง ๆนะคะ เนี่ยแหละ เราก็ต้องไปลุ้นกันเนาะพวกเราต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยอยู่ข้างหลังเนาะพวกเราอยู่ข้างหลังแล้วก็ช่วยลุ้นกันไปนะทุกเมื่อวานนี้คืออึ้งเลย อึ้งตอนไหนคะ คุณแม่ของพยาบาลคุณใช่ไหมคะ <laughs> มีลูกสี่แล้วก็ต้องขยันใช่ love you mom love you too ค่ะ แม่หนูให้หนูนอนแล้วค่ะอ๋อใช่เดี๋ยวนี่ไงถึงบอกว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเหมือนกันเดี๋ยวคุณ mom is so kind ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ mom สวยใช่ไหมคะ วันนี้ mom beautiful วันนี้ mom beautiful mom สวยมากนะคะ from USA hello นะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแบบนี้คือของไทยแลนด์นะคะ หนูต้องไปนอนแล้วบ๊ายบายค่ะ คุณแม่บ๊ายบายค่ะ Good night sweet dream นะคะสำหรับคนที่จะต้องไปนอนแล้วแล้วไม่ได้อยู่ไม่ได้คุยกันเพราะว่าจริงๆ แล้วคุณแม่ก็มีเวลาแค่10นาที ก็จะต้องไปอาบน้ำนอนเหมือนกันนะคะ เสียดายไม่ได้ไปเจอน้องคิดถึงคิดถึงก็ จะเจอน้องได้ก็ต้องติดตามอย่างเงี้ยอย่างคุณแม่เองเนี่ยก็เหมือนกันอย่างเนี้ยงานเดือนเนี้ยคุณแม่ก็รู้จักชาวเดอร์กับ inter fan เมื่อคุณแม่ไลฟ์สดคราวที่แล้วบอกว่าเนี่ย อะไรนะ น้องทีเคเหนือก็จะมีงานมีเมื่อวาน แล้วก็จะมีพรุ่งนี้แล้วก็จะไปมีวันที่22อีกวันหนึ่งมั้งคะ ซึ่งคุณแม่จำไม่ได้แล้วว่า22เป็นงานอะไรนะคะ Mom always beautiful thank you นะคะ ก็เดี๋ยวก็ไปดูเดี๋ยวเนี่ยคุยกันอย่างนี้ก็จะมาบอกกัน อึ้งคุณซีโอตะโกนมาทางนี้ก่อนใช่ แล้วรับปริญญาน้องต้องไปนะคะ ไม่พลาดค่ะ รับปริญญาลูกเขยต้องไปค่ะ ไม่ไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ไม่ได้ไปไม่ได้เลยนะคะ22ไปเจอได้ไหมคะ แม่ยังไม่รู้เลย22งานอะไร นะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึงแล้วใช่ฮัลโหล from ฟิลิปปินส์นะคะ คือทำงานไปดูคุณแม่ไปด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ 22 งานอะไรไม่รู้ เดี๋ยวถ้าใครรู้ก็ต้องบอกกล่าวกันเลยว่า ว้าว good night and sweet dream เห็นไหมคะ คือหนุ่มพิษณุโลกรักสาวสุพรรณว้าว โอเคเลิศค่ะแน่นอนเลยนะคะ หนุ่มพิษณุโลกสาวสุพรรณมีเพลงสุพรรณมีเพลงพิษณุโลกด้วยนะคะ ต้องให้หนุ่มพิษณุโลกนะคะร้องเพลงสุพรรณให้ได้ด้วยนะคะ ชอบแม่มากเลยค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆเลยนะคะลูกเขยชื่อแตงกวาแม่ใบแม่แน่นอนสิคะ <laughs> เล่าเรื่องมรดกได้อีกทีไหมคะเข้ามาไม่ทันตอนเล่าอุ้ยจะพูดน้องหมอนขอบคุณน้องนะทำงานอยู่แล้วก็ฝันดีนะคะน้องหมอนทำงานไปด้วยใช่ไหมคะทำงานไปพักผ่อนเยอะๆนะคะน้องหมอนใช่สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาหรือลั่นดังโจดจันไปถึงพิษณุโลกนั่นแหละค่ะทัดดาวบุษยาเพิ่งจบไปใช่ค่ะ หนุ่มสุพรรณฟันว่านี่นะคะพี่ดิดเราไงคะพี่ดิดเรานะคะ ว้าวขอบคุณมากๆเลยนี่คือบางคนเพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แล้วก็จะมีเข้ามาคุยกันตอนนี้นะคะ เลิศมากน่ารักมากทุกคนโอ้โหคุณแม่คือต้องบอกว่า คุณแม่ก็เป็นคุณแม่ยุคใหม่เนาะ เป็นคุณแม่สวยน่าจะเปิดรีสอร์ท <laughs> คุณแม่ก็จะเป็นสไตล์ของคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะคือง่ายๆไม่เยอะไม่มากเยอะก็หนัก เบาๆสบายๆดีกว่านะคะ คือเราก็เป็น gen เราเนอะลูกเราก็เป็น gen ของลูกเราเราก็ต้องปล่อยลูกเราว่าเขามีความสุขตรงไหนเราก็จะอยู่ตรงนั้นเคียงข้างเขาเนาะเราก็ คือหมายถึงว่าเขาเรียกว่า เฝ้ามองอยู่ห่างๆนะคะเฝ้ามองอยู่ห่างๆนะคะเมื่อไรที่เขาจะล้ม ถ้าเขาล้มแล้วเนี่ยเขาลุกไม่ไหว เราก็เข้าไปประคองเขาให้ลุกขึ้นมาหรือไม่ทุกครั้งที่เขาหันกลับมาเขาก็จะเห็นมัมกับ daddy อยู่ข้างหลังตลอดเวลา นะคะคือหันกลับมาก็จะเห็นคุณแม่กับป๊าป๊า เฝ้ายืนและเฝ้ามองเราก็จะมองเขาไปแบบนี้นะคะถ้าเขาสามารถที่จะลุกขึ้นแล้วพยุงตัวเองแล้วก้าวต่อไปได้ คุณแม่กับป๊าป๊าเนี่ยก็จะเดิน ตามเข้าไปแต่ถ้าสมมุติว่า คุณแม่กับป๊าป๊าเนี่ยดูแล้วโอ้ตายแล้วเขาน่าจะลุกขึ้นแล้วยังก้าวไปไม่ไหวจริงๆคุณแม่กับป๊าป๊าก็จะเดินเข้าไปประคองเขาทั้งสองคนแล้วก็พยุงเขาลุกขึ้นมาให้เขาเข้มแข็งและแข็งแรง แล้วพอเขาก้าวไปได้ปุ๊บยังแข็งแรงปุ๊บเนี่ยเราสองคนก็จะปล่อยมือเขา แล้วก็ยืนอยู่ที่เดิมเฝ้ามองเขาไปเรื่อยๆค่ะนี่แหละค่ะความรู้ความคิดของคุณแม่กับป๊าป๊าเป็นอย่างนี้นะเราอยากจะส่งเขาไปให้ถึงที่สุดในสิ่งที่เขาสองคน วาดแล้วก็ฝันกันไว้เนาะคุณแม่น่ารักมากขอบคุณมากๆเลยค่ะจากเม็กซิโกนะคะขอบคุณมากค่ะวอสคู คือไม่ทันเลยนะคะเนี่ยคู่นี้มีทางพากันไปโกยรวยๆฟันธงเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะสาธุแม่ก็ขอให้เขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะจริงๆขอให้เขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะขอให้เขาเจริญเติบโตมาด้วยความสวยงามมีทุกคนรักแล้วก็ support เขาแล้วก็เคียงข้างแล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ แม่สวยขนาดนี้ลูกเขยจะไม่หล่อได้ยังไง นั่นน่ะสิเนอะ แม่ก็สวยระดับมีมงกุฎด้วยนะคะ คุณแม่เป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์เมื่อปี 2531 นะคะ แม่กบก็อยากมีลูกเขยชื่อแตงกวาแน่นอนสิคะ ลูกเขยแม่ก็ต้องชื่อแตงกวาค่ะ น่าจะไม่ใช่ชื่ออื่นแน่นอนนะคะ ชื่อแตงกวาค่ะ ใจฟูแทนแม่เลยค่ะทีเคเหนือน่ารักมาก ใช่ใช่ขอบคุณมากๆเลยสมมงลงเลยอยากให้สองครอบครัวมาเจอกัน เดี๋ยวนะคะ ตอนที่EP 5 EP 5ที่คุณแม่ทราบข้อมูลนะคะ EP 5เนี่ยเห็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของแตงกวาเนี่ยแล้วก็ครอบครัว Family ของแตงกวาเนี่ยมาดูเหมือนมาเร็วแล้วก็กลับเร็วไม่ทัน คุณแม่กับป๊าป๊าไปเนี่ย เห็นบอกว่า คุณแม่กับป๊าป๊าไปเนี่ย คือคุณพ่อคุณแม่ของแตงกวาแล้วก็ Family นะคะพี่น้องหรือญาติที่มาเนี่ยเหมือนบอกว่าจะนั่งอยู่แถวหน้าประมาณแถวหน้า เพราะว่าจะต้องรีบกลับประมาณนี้นะคะ ส่วนคุณแม่กับป๊าป๊าเนี่ยเขาก็จัดที่ขึ้นไปนั่งข้างบน แล้วก็คุณแม่ก็เลยถามน้องเหนือเหมือนกันว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของแตงกวามาหรือเปล่าน้องเหนือบอกว่ามาค่ะคุณแม่มาแล้วก็ได้ถ่ายรูปกันไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวน่าจะกลับเร็ว แล้วก็ตอนที่พอจบ EP แล้วเรามาเจอกันข้างนอกวันนั้นนะคะ ก็เห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่กลับพิษณุโลกไปแล้ว ไม่ต้องห่วงค่ะ เจอกันแน่นอน สองครอบครัวต้องเจอกันแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าดูจากรูปอยู่นะคะ ก็น้องสาวน่ารักเนอะน้องสาวน่ารักมากๆเลย เราก็จะไปตัดอะไรแตงกวาใช่ไหมจัดงานแต่งเลยค่ะ ก็อยากอยู่นะ คู่รักคู่สมก็อยากจัดอยู่นะคะ งานแต่งนะไม่ได้ไม่อยากจัดนะคะ <laughs> ฝันดีค่ะแม่ฝันดีนะคะ ทุกคนนะคุณแม่เป็นดาราที่สุดจะรสแน่นอนค่ะ คุณแม่รสนะคะ เมื่อวานนี้แตงกวาจุบน้องเหลือใช่ค่ะ ไปนอนก่อนนะคะ คุณแม่ good night ค่ะ good night นะคะ and sweet dream ด้วยนะคะ ฝันถึงกันด้วยนะจ๊ะอะไรอย่างนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปก็คือเขาสองคนน่ะน่ารักนะคะ ชอบพี่กบเข้าเสือแม่พร้อมมากค่ะชอบใช่แม่จิบหรือยังวันนี้ยังค่ะ วันนี้ยังไม่ได้จิบนะคะ เพราะว่าวันนี้ไปงานเยอะวุ่นวายมาก วันนี้งานเยอะนู่นนี่นั่นแล้วศุกร์13ด้วยนะคะ แล้วก็มันจะต้องเคลียร์งาน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเสาร์อาทิตย์2วันนะคะ เคลียร์งานเคลียร์บัญชีเตรียมเอกสารอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะอยู่เลยยังค่ะยังก็เลยกะว่า มีเวลาวันนี้พอสวยพอควรสวยพอควรไม่ได้สวยเยอะนะคะ วันนี้คุณแม่สวยพอควรก็เลยมาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็จะอาบน้ำอะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้วก็4 ทุ่มอาจจะจิบเบาๆจิบไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นใส่บาตรด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็เนี่ยแหละง่ายๆ ไม่ต้องเยอะหรอกใช้ชีวิตเบาๆ สบายๆ ชิลๆนะคะ หนูงานเยอะมาก เขาแอบจุ๊บกันค่ะ ใช่ไหม แม่ไม่เห็นใช่ไหม แม่ไม่ทันไงไม่ใช่ไม่เห็นนะแม่ไม่ทัน ตอนที่ก็จุ๊บกันเนี่ยแม่ไม่ทันค่ะแม่ถึงบอกหันมาทีเห็นทุกคนกรี๊ดแม่ก็บอกอุ๊ยอีกทีได้ไหมอะแม่ไม่ทันแม่อยากเห็นอีกรอบหนึ่งเพราะแม่ถ่ายไม่ทันนะคะ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนค่ะ แม่เปิดด้อมหรือยังคะ เดี๋ยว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 เรื่องเปิดด้อม see you tomorrow see you tomorrow แม่จะพยายามเปิดด้อมให้ได้นะคะ แม่มี3ชื่อแล้วนะคะ จุ๊บกันเยอะมากจริงเปล่าอ่ะ เพราะเห็นคุณแม่เห็นบอกมีหลายคนบอกเลยว่า น้องเหนือสองมาตรฐาน พอตอนที่ อะไรนะคะ แตงกวาไปจุ๊บเนี่ยอู้ยิ้มหวานเลย พอที่คุณแม่จุ๊บหันมาถามว่าคุณแม่ อะไรอย่างนี้ไม่ค่ะ คือน้องเหนือเป็นคนที่ คือบางทีถ้าอยู่ข้างหน้าแล้วอาจจะไม่มีคนดูแล ถ้าเกิดว่าลิปสติกคุณแม่ไปติดที่แก้มอะไรประมาณนี้ก็อาจจะดูไม่งามไม่สวย น้องเหนือก็เลยค่อนข้างจะกังวลแล้วก็เป็นห่วงก็เลยบอกว่า คุณแม่ก็เลยมีรูปให้ทุกคนบอกว่าน้องเหนือสองมาตรฐาน ดูหน้าที่คุณแม่จุ๊บแก้ม กับดูหน้าที่ แตงกวาจุ๊บมันคนละหน้ามันคนละ feel ค่ะ ไม่หรอกค่ะไม่เพราะเราอย่างที่บอกน้องเหนือว่าพอจุ๊บแปลว่าเราลูกเรากอดลูกอะเรารักลูกเราหอมเราก็อยากจุ๊บอยากหอมแก้มอยากหอมหัวอยาก kiss อยากอะไรอย่างเงี้ยคนมนุษย์แม่เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะมนุษย์แม่จะเป็น feel นี้เลยนะคะ เจอลูกก็อยากกอดอยากหอมอะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกแล้วลูกก็ทำงานอยู่อะไรเงี้ยเราเข้าใจเราทนไม่ได้พอเห็นปุ๊บมันก็จะเผลอปรึ๊บเลยอยากหอมก็เหมือนแตงกวาเมื่อวานเลยไงวิ่งเข้าไปก็จุ๊บเลยเห็นไหมคะ แม่ก็เลยไม่ทันเห็นช็อตเด็ดเลยเห็นไหม ไม่ใช่แฟนครับแม่ถูกต้อง ทุกคนบอกไม่ใช่แฟนเนี่ย ถ้าแฟนจุ๊บเนี่ยไม่เห็นหน้ายิ้มหวานแม่จุ๊บเนี่ยแม่เห็นไหมท่าเขาเห็นไหมคะ <laughs> คุณสีฟ้าบอกแม่ชอบลูกเขยไหมชอบค่ะ คุณขาทุกคนค่ะต้องบอกว่า มีเวลาอีก1 นาทีเดี๋ยวคุณแม่ต้องไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ต้องนอนเร็วเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะตัดต่อที่ประกวดอยู่ผลักได้ซอฟต์พาวเวอร์ได้วัฒนธรรมค่ะ โอ้อย่าดึกมากนะคะ น้องหม่อนค่ะนะคะ หนูน้อยเหนือกับทีเคค่ะ คือแม่พวกนี้เขาก็มีงานนะ เท่าที่รู้ว่ามีงานอยู่นะคะ ในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ คือตอนนี้เขาเติบโตเขามีความรักแล้ว เราก็ต้องปล่อยลูกเราไปให้เขามีความรักนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเขารักเป็นรักให้ถูกต้องชีวิตเขาก็จะมีความสุขนะคะ ความรักจะทำให้เรามีพลัง มีพลังงานบางอย่าง พลังงานที่มันเกิดขึ้นจากความรักมันบ่งบอกไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันบ่งบอกได้ที่แววตาสีหน้า เราจะมีความสุขในแววตาเราก็จะยิ้มหวานแล้วก็สวย เพราะว่ามันมีความสุขแน่นี่นะคะ นี่คือความรักค่ะนะคะ พลังงานของความรักจะช่วยได้ทุกอย่างในชีวิตเราเลย เรื่องงาน สังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกๆด้านนะคะ ความรักจะทำให้เรามีพลังงาน และทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะ บอกได้เลยค่ะ ฮัลโหลทุกคนค่ะ คุณแม่ไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็คืนนี้ก็ขอให้ Good night and sweet dream ทุกๆ คนเลยนะคะ แล้วก็ Happy Valentine see you tomorrow เราเจอกันในวันแห่งความรักนะคะ คุณแม่รักทุกคนเลยนะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ